สวัสดีครับชาว ITCOOLGANG แล้วก็ Bigglive บอกนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวแท็บเล็ตรุ่นหนึ่งที่ไม่ค่อยธรรมดาสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าแท็บเล็ตตัวนี้เนี่ยมีความสามารถในเรื่องของการรับดิจิตอลทีวีได้นะครับ นั่นคือ i-mobile i-tab นั่นเองนะครับ จะเป็นอย่างไรนะครับ น่าใช้หรือเปล่ากับราคา 4,890 บาทนะครับ มาดูกันครับ สำหรับ i-mobile i-tab นะครับ DTV ตัวนี้จะไม่รองรับ 3G นะครับ เพราะว่าจะไม่มีช่องใส่ซิม 3G ให้เห็นจะมีแค่ช่องใส่ micro SD นะครับอย่างเดียว ตัวเครื่องสามารถเสียบพอร์ตได้ทั้ง HDMI นะครับ แล้วก็มีช่องชาร์จ micro SD พร้อมกับรูหูฟังนะครับ อยู่ข้างบนทั้งหมด การปรับเสียง และไมค์ record ปุ่มทุกอย่างอยู่ข้างบนหมดนะครับ กล้องหลัก5ล้านนะครับ แล้วก็จุดที่เด่นก็คือว่าการที่สามารถจะดึงเสาอากาศออกมาได้นะครับ ซึ่งเมื่อดึงสุดก็จะเป็น ลักษณะแบบนี้ครับ ก็คือเราสามารถหมุนได้ ตัวของ i-mobile i-tab DTV นะครับ ก็ นอกจากที่จะเด่นเรื่อง DTV แล้วนะครับ ยังมีฟีเจอร์ต่างๆนะครับ ตั้งแต่ การฟังเพลงปกตินะครับ รวมถึงคิดเลขแล้วก็เป็นปกติของ Android ทั่วไปนะครับ ที่มีลูกเล่นเยอะพอสมควรนะครับ เราจะมาโฟกัสกันเรื่องดิจิตอลทีวีนะครับ ซึ่งดิจิตอลทีวีนั้นจะต้องมองด้วยแนวนอนอย่างนี้เท่านั้นนะครับ แต่โอกาสเราก็จะปรับ
บางคนในเร็วครั้งแห่งนี้เอาป้ายทำความสะอาดไปแขวนหน้าห้องน้ำหญิงเพื่อกันคนไม่ให้เข้าไป
ก็ได้นะครับ
แล้วเก็บเส้นผมยาวๆจำนวนมากจากท่อน้ำที่ห้องน้ำหญิงแล้วก็เอามาที่ห้อง
ซึ่ง เราสามารถเลือกช่องได้นะครับจากตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมขอหรี่เสียงนิดนึงเพราะว่าลำโพงที่มีหนึ่งตัวเนี่ยดังมากนะครับ ซึ่งเราสามารถเลือกได้ว่าตอนนี้คือจอช่องไหนนะครับ ซึ่งบางช่องตอนนี้ก็คือดูได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับ แต่เราก็ต้องเลือกให้ถูกนะครับ เพราะว่าตัวเครื่องจะจูนอัพสัญญาณเองนะครับ ก็ถือว่ามีความฉลาดอยู่ระดับหนึ่งนะครับ
ยุทโธปกรณ์สิ่งอุปกรณ์ต่างๆเพราะมีราคาสูงวันนี้
อันนี้ก็อาจจะเป็น เพราะว่าตอนเช้าวันเสาร์นะครับ ก็อาจจะมีการแถลงกันนิดหน่อยนิดหน่อยหน่อยนะครับ ก็การแสดงของ DTV ก็จบลงที่เท่านี้ก่อนดีกว่าครับ เรามาดูฟังก์ชันอื่นๆกันต่อนะครับ อย่างเช่นในเรื่องของการ ใช้งานทั่วไปนะครับ อาจจะมีอาการแหลกๆอย่างนี้บ้างนิดนึงนะครับ แต่ว่าเป็นเพราะว่า CPU นั้นเป็นแค่ Dual Core นะครับ ก็อาจจะต้องทำใจนิดนึงนะครับ อย่างที่บอกกันว่าลำโพงนั้นดังมากนะครับ เราก็มานั่งฟังเพลงกันสักเพลงหนึ่งแล้วกันนะครับ ก็ ลำโพงนี้จะออกมาจากข้างหลังนะครับวันนี้
Everybody, clap your hands.
ดังมาก
Come on, yeah. One, two, three, go.
ก็จะประมาณนี้ครับถือว่าดังใช้ได้แล้วก็มีให้เลือกลูกเล่นต่างๆเยอะนะครับต่อมาเราจะไปดูเรื่องการเล่นเกมของเครื่องนี้กันนะครับก็คือว่า ด้วยสเปคที่ แรงระดับกลางนะครับ คือ CPU ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็น Dual Core หรือ Quad Core ประมาณนี้ครับ 1.2 กิก นะครับอันนี้เดี๋ยวต้องไปอ้างอิงในสเปคในเว็บอีกทีนะครับ แรมให้มา1กิกความจำในตัว16กิกนะครับเพิ่มมา SD ได้ถึง32กิกนะครับ ถ้าดูจากภาพนะครับดูจากภาพที่เล่นเกมนี้ก็ถือว่าการตอบสนองนี้ถือว่าใช้ได้นะครับ เป็นอีกแท็บเล็ตหนึ่งที่ มีข้อเสียอยู่ไม่กี่ข้อในเรื่องของ รายละเอียดของตัวภาพที่ยังไม่ค่อยมากมายอะไรนักนะครับ ที่จริงอยากให้เพิ่มความละเอียดของจอภาพจาก 1,200 ได้ 1024 คูณ 600 นะครับให้มันเป็น 1280 คูณ 720 นะครับแต่ว่าราคาก็จะบวกไปด้วยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูส่วนของกล้องกันต่อครับ สำหรับตัวกล้องนะครับ i-mobile i-tab DTV นะครับก็ถือว่าให้กล้อง 5 ล้าน auto focus มานะครับรายละเอียดการแสดงผลถือว่าค่อนข้างจะใช้ได้เลยแต่พอดีว่าผมไม่ได้เอา ตัวเครื่องที่ อยู่ใน list รีวิวตอนนี้นะครับมาแสดงนะครับก็คือ Nosamio ก็เลยทำให้ว่า ก็ได้ดูลายภาพนิดหนึ่งแล้วก็ การขยับเนี่ยถือว่า มีการแหลกอยู่นิดๆนะครับแต่ว่าถือว่าให้กล้องมาค่อนข้างดีฟังก์ชันมีระดับที่ใช้งานได้ตั้งแต่ การถ่ายพาโนรามานะครับ การถ่ายวิดีโอที่ระดับ 720p นะครับ แล้วก็มีลูกเล่นต่างๆนะครับก็คือเป็นลูกเล่นมาตรฐานของ Android ทั่วไปนะครับจุดเด่นจุดหนึ่งที่ลืมบอกก็คือว่าเราไม่ต้องกดปุ่มพอปรับเสียงนะครับเราก็มากดที่นี่ได้เช่นเดียวกันนะครับก็ถือว่าเป็นแท็บเล็ตรุ่นแรกๆ Touch Screen ก็กดตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นแท็บเล็ตที่ตอบโจทย์ในเรื่องการใช้งาน DTV แล้วก็ การทำงานในภาพรวมถือว่าใช้ได้และดีไม่แพ้กับรุ่นอื่นๆนะครับแต่เสียงอย่างเดียวก็คือว่า จากการที่ทดลองมารู้สึกแบตเตอรี่จะหมดไวไปนิดนึงเมื่อเราดูทีวี นานๆนะครับก็ เป็นปกติครับเพราะว่าตัว DTV นั้นจะรับสัญญาณค่อนข้างจะต้องใช้ความถี่เยอะนิดนึงนะครับ สำหรับ 4,890 บาทถือว่าคุ้มไหมถ้าคิดว่าต้องการจะดูทีวีจริงๆแล้วและมีงบประมาณนิดเดียวแต่ยังต้องการจอใหญ่อยู่แล้วนะครับก็ถือว่าเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่สามารถ เลือกซื้อเลือกหาได้เพราะว่า ตอนนี้คือดิจิตอลทีวีถ้าไม่นับพวกกล่อง Set Top Box นะครับก็ ตัวมือถือเนี่ยก็จะมีแค่ i-mobile ยี่ห้อเดียวที่ทำนะครับ แต่ยี่ห้ออื่นจะทำในอนาคตหรือไม่อันนี้ก็ยังตอบให้ไม่ได้นะครับแต่ว่า สิ่งที่รู้คือ i-mobile พัฒนามาค่อนข้างดีครับสำหรับตัว DTV Series นะครับ โอเคครับก็ คลิปรีวิวคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้แล้วกันครับขอบคุณที่ติดตามชมครับสวัสดีครับ